ก็เรียนท่านจิรเดช พงศ์ประสิทธิ์ครับนายอำเภอโนนสูงประธานในพิธี ในวันนี้จะเป็นพิธีมอบสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้น ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำนะครับท่านผู้เกียรติที่ให้เกียรติมาร่วมในพิธีครับท่านประธานในพิธีครับท่านจิรเดช พงศ์ประสิทธิ์ครับนายอำเภอโนนสูงครับ ท่านธนปัญญาเสตรุจิตครับผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครราชสีมา ท่านเมธาสิทธิ์หอมจบกครับผู้แทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมา ท่านโรจนินทร์บวรทิติชัยรัตน์ครับปลัดอำเภอโนนสูง คุณรักใจจิตตรงครับผู้แทนเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านอยู่ข้างนอกนะครับตัวแทนแล้วก็ผู้แทนเหล่ากาชาดทุกท่านเลยครับนะครับ นายอนุวัฒน์สมัญญาครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพู นายบำรุงวรชมพูครับกำนันตำบลดอนชมพู นะครับก็ขออนุญาตแนะนำ ท่านนี้นะครับ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายอนุวัฒน์สมัญญานายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพูได้กล่าวรายงานสถานการณ์และการให้ความช่วยเหลือ กับผู้ประสบอัคคีภัยครับขอเรียนเชิญครับ
เรียน นายจิรเดช พงษ์ประสิทธิ์ นายอำเภอโนนสูง กับผม นายอนุวัฒน์สมัญญา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพู รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง และขอขอบคุณ ท่านนายอำเภอโนนสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี การเชิญสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้น ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัย กับผมขอรายงานสถานการณ์และการช่วยเหลือ พอสังเขปดังนี้ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศ สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเลขที่ สองร้อย หมู่ที่ เจ็ด ตำบลดอนชมพู เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงชั้นเดียว โดยได้เกิดเพลิงไหม้เสียหายทั้งหลัง พร้อมทั้งทรัพย์สินของมีค่า และอุปกรณ์ประกอบอาชีพ เครื่องครัว เครื่องนอน เครื่องนุ่งห่ม มูลค่าความเสียหายประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพูของนาย ในการช่วยเหลือเบื้องต้นนั้น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพู และคณะผู้บริหาร ได้ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในวันเกิดเหตุ ขอมอบเครื่องอุปโภคบริโภค และช่วยเหลือตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการใช้จ่ายช่วยเหลือประชาชนเบื้อง ประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งหมดเป็นจำนวนเงิน หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท พร้อมถุงยังชีพจำนวนหนึ่งชุด จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต้องขอขอบพระคุณนายอำเภอโนนสูง ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลดอนชมพู สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพู โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดอนชมพู ประชาชนตำบลดอนชมพู ที่ได้ให้การช่วยเหลือเบื้องต้น สร้างขวัญและกำลังใจ ให้ผู้ประสบอัคคีภัย มีสภาพชีวิตสภาพจิตใจ ที่เข้มแข็งสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขต่อไปครับ
ขอบคุณครับ ในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านจิรเดช พงศ์ประสิทธิ์ครับถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์เชิญพวกเรา เรียนเชิญผู้ประสบอัคคีภัยครับได้
โอเคนะครับคุณลุงครับ
ถวายความ
ยกลอยเลยครับ กลับไปนั่งที่ นั่งลงครับทุกคน
ครับลำดับ
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้มอบหมายให้จังหวัดนครราชสีมา เชิญสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้น ประเภทเครื่องครัว เครื่องนอน ของกินของใช้ประจำวัน มามอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัย ในวันนี้เพื่อให้มีขวัญและกำลังใจในการต่อสู้ฝ่าฟันให้พ้นจากวิกฤตอัคคีภัย ในครั้งนี้ไปได้ด้วยดี มูลนิธิประชาราชประชานุเคราะห์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ก่อตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก จากเหตุการณ์มหาวาตภัยที่แหลมตะลุมพุก จังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ ต่างๆในเบื้องต้น ส่วนการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง มูลนิธิราช
ลำดับแรกนะขออนุญาตเรียนเชิญ นางพลทรัพย์ชื่นโกสุมครับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา มอบเงินครับ มอบเลยครับมอบเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยครับจำนวนเงิน ห้าพัน บาท นะครับเรียนเชิญครับ
ในนามของกาชาด จังหวัดด้วยและ ของให้อยู่ด้วยใช่ไหมนายกเหล่ากาชาดนายกเหล่ากาชาด จังหวัดราชสีมาเนาะ อ่ะ ถ่ายรูป ฝั่งนี้ด้วยด้วย เอามาเข้ามาทางนี้เออ
การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมาครับ เรียนเชิญครับ
เชิญเชิญ ช่วยกันช่วยกัน
ครับลำดับไปครับกระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
มา
ครับผมขออนุญาต ถ่ายภาพร่วมกันครับ
อ่าให้ นั่งเนาะ นั่งให้เสมอกัน ให้เสมอกัน เออ เชิญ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 ท่านนายก ทางกาชาดด้วยครับทางกาชาดครับ
เรียนเชิญครับ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเชิญทาง
ไว้
ผู้เข้าร่วมเลยฮะเชิญมาถ่ายภาพด้วยกัน
ครับเรียนเชิญ ครับท่านกำนันผู้ใหญ่
กำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิก
ครับเรียนเชิญครับ
เป็นชุดๆก็ได้ฮะถ้าไม่พอเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวเพิ่ม
เป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดทีละชุด ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก่อนกำนันผู้ใหญ่บ้าน อ่า อ่า แป๊บหนึ่งครับ ครับหมดนะครับขอบพระคุณครับครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพูครับเจ้าหน้าที่อบตครับท่านสมาชิก
อ่า ต่อไปเลยครับ
วันนี้เรามาให้กำลังใจผู้ประสบอัคคีภัยกัน นะครับ
ได้ได้ ฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้ได้อ่า ครับ
ที่องค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพูท่านจะจะได้กล่าวให้โอวาทกับพวกเราในการทำงานครับ เชิญครับ
ผู้แทนสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับผู้แทนสำนักงานปภจังหวัดนครราชสีมานะครับ สมาชิกเหล่ากาชาดอำเภอโนนสูงนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพู ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาคณะผู้บริหารอบตดอนชมพูแล้วก็ คณะพนักงานนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพูและก็ผู้เข้าร่วมในพิธี มอบถุงยังชีพพระราชทาน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ทุกท่านนะครับ ทุกท่านก็คงทราบแล้วนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาและก็ ต่อยอดนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเมื่อกี้ก็ได้นำเรียนประวัติความเป็นมาของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์แล้วนะครับว่า ในสมัยรัชกาลที่เก้าท่านได้ทรงเล็งเห็นว่าพี่น้องราษฎรได้ ประสบปัญหาภัยพิบัติตั้งแต่แหลมตะลุมพุกนะครับแล้วก็ได้ ทรงก่อตั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ขึ้นมานะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องราษฎรที่ประสบปัญหา ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติต่างๆนะครับจากธรรมชาติก็ตาม แล้วก็ผู้ที่ประสบปัญหา อัคคีอัคคีภัยไฟไหม้ต่างๆ เพราะนั้นมูลนิธิก็ได้มอบหมายให้ ทางจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ โดยท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับแล้วก็ได้มอบสิ่งของพระราชทานมามอบให้แก่ราษฎรที่ประสบปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งในวันนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับก็ได้มอบหมายให้กับผมในอำเภอโนนสูงเป็นผู้แทนของท่านผู้ว่าในการมอบสิ่งของพระราชทาน ในครั้งนี้นะครับก็ขอให้ครอบครัวที่ประสบปัญหา อัคคีภัยนะครับ มีขวัญกำลังใจที่ดีนะครับที่พระองค์ท่านได้ทรงเล็งเห็นความทุกข์ยากของราษฎร ที่ประสบปัญหาก็ถือว่าท่าน ได้เล็งเห็นแล้วก็อยากจะช่วยเหลือราษฎรทุกคนนะครับก็ได้มอบหมายให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องโดยผ่านทางสำนักงานปภจังหวัดในการนำถุงพระราชทานยังชีพเนี่ยมามอบให้แก่ราษฎรในวันนี้ด้วยนะครับก็ขอให้ผู้ประสบ อัคคีภัยนะครับได้น้อมรำลึกถึง พระคุณแล้วก็ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทางองค์การบริหารตำบลดอนชมพู ที่ได้ให้ความช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการนะครับก็ขอขอบคุณ พี่น้องทุกภาคส่วนนะครับที่ได้ ช่วยเหลือ ถือว่าเป็นญาติมิตรเป็นเพื่อนบ้านอยู่ในตำบลในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ แต่ถึงยังไงก็ตามนะครับที่นาที่ เราก็ยังคงอยู่นะครับถึงแม้ทรัพย์สินมันจะเสียหายไปแต่เราก็สามารถสร้างใหม่ได้นะครับกำลังใจขวัญกำลังใจเรายังคงมีอยู่ทุกคนก็ ให้กำลังใจแก่ครอบครัวผู้ประสบภัยนะครับ ก็ถือว่า เราสร้างใหม่ได้นะเราสร้างใหม่ได้ไม่เสียกำลังใจไปก็ขอให้ผู้ประสบอัคคีภัยได้มีความสุขความเจริญมี พลังกายพลังใจในการต่อสู้แล้วก็สร้าง บ้านหรือว่าสร้างที่อยู่อาศัยขึ้นมาใหม่ทดแทนนะครับพวกเราทุกคนยินดีเป็น กำลังใจนะครับแล้วก็ช่วยเหลือ ในลำดับต่อไปนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านประธานมนตรีครับท่านเจริญโกประสิทธิ์ครับนายอำเภอมอบสิ่งของ
ทำแต่เขานี่ปลูกนาเอปลูกเขา
นะครับ
อ้อย อ้อยทั้งหมดเลยหรือแบ่ง
ในการดำรงชีพเบื้องต้นให้กับผู้ประสบอัคคีภัย
แล้วไม่
นะครับ
แม่ไม่ทำนา
ต้อง ขอบพระคุณไปยัง
ไม่แบ่ง
นายธนปัญญาเสตรุจิครับผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครราชสีมาขอบพระคุณไปยังนายเมธาสุขหอมจบกผู้แทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมา
อ้อย
นะครับขอบพระคุณไปยังผู้แทนเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาทุกท่านเลย
โอเค
นะครับขอบคุณไปยังท่านรจนินบวรทิติชัยรัตน์ปลัดอำเภอโนนสูงท่านอนุวัฒน์สมัญญานายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพูท่าน
ครับครับขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ ช่วยกันนะช่วยกัน
ดำรงวรชมพูกำนันตำบลดอนชมพูครับแล้วก็พี่น้อง นะครับผู้นำ หมู่บ้านท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพูทุกท่านเลยนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมในพิธีมอบสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้น ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับทุกๆท่าน นะครับ
ช่วยกันเนาะขอบคุณมากนะขอบคุณมากครับ ทางอบตด้วยนะขอบคุณสภากาชาดไปฉลองวันไหนเนี่ย ได้ข่าวได้ข่าวแล้วเนี่ย ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับขอบคุณ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ